คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้รับโชคนะครับ เดี๋ยวแล้วไงรอติดตามในสูตรของรีวิวสูตรนะครับ ว่ามีสูตรใดเข้ากันบ้างนะครับ รู้สึกจะมีหลายสูตรอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เบื้องต้นผมเอาสูตรที่ <coughs> เด่นๆเอามาให้ชมก่อนละกันนะกันนะครับ อันนี้ในสูตรของวิ่งบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนยังเดินเสถียรอยู่นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับสำคัญเลย สูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับสถิติเข้ามาเป็นงวดที่สามสิบสองแล้วครับ สักครู่นะครับ เป็นสามสิบสองงวดครับ มันมีอีกหลายสูตรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะครับ เป็นสามสิบสองงวดนะ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามไว้เสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่ามันมีวิธีการคำนวณยังไง
หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับ ที่ออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ เอาเราใช้ในส่วนของหลักแสน บวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่างคูณด้วยสอง บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่สอง ซึ่งคูณด้วยสองครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งครับ สิบหลังครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยสิบหลังครั้งที่สองครับ ห้าบวกด้วยสามคูณศูนย์ก็คือบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ สอง แปด บวกด้วยแปด บวกด้วยห้าครับ บวกด้วยเก้า สอง สิบแปด บวกด้วยแปดครับ บวกด้วยสองครับ บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยหกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขได้นะครับ ฝึกคำนวณไปด้วยกันได้ สามสิบแปดปะ สามสิบแปด สามสิบแปด นำค่าหลังมาบวกครับ สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เศษหนึ่งครับ นำค่าหลังมาวาง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่เป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใส่สามครับได้เลขวิ่งหนึ่งแปดสามครับ หนึ่งแปดสามนะครับเรามาดูนะครับสิบหกพฤศจิกายนออก หกหกหนึ่งครับหกหกหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งบนได้สอง เก้า สอง เก้า สี่ครับสอง เก้า สี่ เลขเก้ากับเลขสี่ครับเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับเข้ามาครบเลยนะ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้สามศูนย์ห้าครับสามศูนย์ห้านะ สามศูนย์ห้าเลขสามกับเลขศูนย์เข้ามาครบเลยครับสามศูนย์สามในงวดถัดมาครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดห้าศูนย์ครับแปดห้าศูนย์เรามาดูนะครับ แปดห้าศูนย์เรามาดูครับ แปดห้าศูนย์เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนได้เก้าหกหนึ่งครับเก้าหกหนึ่งนะเรามาดูครับสิบเจ็ดมกราคมออกหกสี่ออก สี่ อ่าสามเก้าห้าครับ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสองนะเรามาดูครับ ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ออกสามศูนย์เจ็ด เลขศูนย์กับเลขเจ็ดเข้ามาสองตัวบนเลยครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลขหกสามแปด หกสามแปดนะเรามาดูครับหกสามแปด หกสามแปดเลขหก เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้สามศูนย์ห้าครับสามศูนย์ห้าเรามาดูนะ สามศูนย์ห้าเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่หนึ่งหกครับสี่หนึ่งหกครับเรามาดูนะ สี่หนึ่งหกเลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์เจ็ดสองครับศูนย์เจ็ดสองครับเรามาดูนะ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยครับเลขเจ็ด เข้ามาหลักสิบครับเลขศูนย์เข้ามาครบเลยครับสองศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ครับเรามาดูนะ แปดห้าศูนย์เลขแปดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับวิ่งเข้ามา สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สองเอ่อเจ็ดสี่เก้าครับเจ็ดสี่เก้านะครับเรามาดูเจ็ดสี่เก้า หนึ่งพฤษเอ่อสองพฤษภาคมหกสี่ ออกสองเจ็ดสองเลขเจ็ด เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้เจ็ดสี่เก้าครับเจ็ดสี่เก้านะเรามาดูครับเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณวิ่งวันออกมาได้เลขเจ็ดสี่เก้าเช่นกัน เจ็ดสี่เก้าครับเรามาดู เจ็ดสี่เก้า เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งวันออกมาได้แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์นะครับเรามาดูนะครับ แปดห้าศูนย์ เลขแปดครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้ เจ็ดสี่เก้าครับ เจ็ดสี่เก้านะ เรามาดูครับ เจ็ดสี่เก้า เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลขเจ็ดสี่เก้าครับ เจ็ดสี่เก้าเรามาดูครับ เลขเจ็ดเข้ามาวิ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข หนึ่งแปดสามครับ หนึ่งแปดสาม เรามาดูครับ หนึ่งแปด หนึ่งแปดสามนะ เลขหนึ่งเข้ามาหลัก หน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดนะครับ เรามาดูครับ ห้าสอง สักครู่ครับ ห้าสองเจ็ด เลขเจ็ดครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง เลขห้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดครับ เรามาดูนะ เลขห้า เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขเก้าหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งครับ เรามาดูนะ เก้าหกหนึ่ง เลขเก้าครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขสี่หนึ่งหกครับ สี่หนึ่งหกนะ เรามาดูครับ สี่หนึ่งหก เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามครับ เรามาดูนะ หนึ่งแปดสาม เลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขแปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ครับ เรามาดู เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามครับ เรามาดูนะ หนึ่งแปดสามครับ เรามาดู เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข หกสามแปดครับ หกสามแปด หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ออกสองห้าแปด เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ
หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลขสองเก้าสี่ สองเก้าสี่นะเรามาดูครับสองเก้าสี่ สองเก้าสี่เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง สามสิบ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหกครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับเรามาดูกันหน่อยแปดบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหก บวกด้วยเก้า บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่งเท่ากับ สี่สิบเท่ากันไหมครับ สี่สิบไหมสี่สิบ สี่สิบบวกสามเป็นสี่สิบสามใส่สาม สาม บวก เจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนได้สามศูนย์ห้าใช่ไหมครับเรามาดูนะครับสิบเจ็ดมกราคมออกอะไร สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สองตัวล่างออกเก้า สอง นะครับ เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ นะครับเข้าต่อเนื่องนะต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับเราคำนวณต่อนะครับต่อยอดแปดบวกด้วยแปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยสาม บวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง บวกด้วย หนึ่ง บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้ เท่ากับเอาผลรวมก่อนนะครับ ได้ สามสิบเจ็ดไหม ได้เท่าไหร่อ่ะ ให้มันเหมือนกันแป๊บนะครับ อ่ะสามสิบเจ็ดไหม สามสิบเจ็ด สามเจ็ดบวกสาม สามเจ็ด สามแปด สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สอง นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออก เก้าสี่สี่ศูนย์สามแปด สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ สามศูนย์แปด ครับ เลขศูนย์ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า นะครับ ออก สามสี่สี่ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออก สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ สามตัวหน้าออก เก้าสี่สอง ศูนย์หกหนึ่ง อ่า สามตัวหลังนะครับ ออก ห้าศูนย์เก้า สี่แปดห้า ครับ เรามาดูนะครับ เก้า บวกด้วย สี่ สามสิบสอง บวกด้วย สอง ครับ บวกด้วย สาม สอง หก บวกด้วย หก ครับ บวกด้วย สี่ ครับ บวกด้วย หก สอง สิบสอง บวกด้วย สอง ครับ บวกด้วย ห้า ครับ บวกด้วย ศูนย์ ครับ บวกด้วย แปด ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ช่วยผมคำนวณด้วยนะครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ สามสิบหก ครับ ใช่ไหม ใช่ไหม กดเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ สามหก สามหก บวก สาม สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสิบเก้า สามสิบเก้า ใส่ เก้า ครับ เก้า บวก เจ็ด คงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็น สิบหก ครับ หก บวก ห้า คงที่ หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด ครับ ได้เลขวิ่งมาแล้วครับ เก้าหกหนึ่ง ครับ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ ออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออก ห้าเจ็ด นะครับ ห้าเก้าเจ็ด ใช่ปะ ห้าเก้าเจ็ด นี่ครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ เรามาดูกันนะครับ เพื่อเดินต่อนะครับ โอเค ศูนย์ บวกด้วย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม เท่าไหร่ เก้า สาม อ่า เก้า สอง สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บวกด้วย เจ็ด เข้าไปครับ บวกด้วย ห้า สอง สิบ บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย สี่ ครับ บวกด้วย แปด สอง สิบหก บวกด้วย หก ครับ บวกด้วย แปด ครับ บวกด้วย หนึ่ง ครับ บวกด้วย เก้า ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมมาครับ ผลรวมมา มา มาเลย กดเครื่องคิดเลขครับ ได้เท่ากับ สามสิบห้า ไหม อ่า เท่ากันไหม ทวนด้วยนะครับ สามสิบห้า สามสิบห้า ครับ บวกด้วย สาม คงที่ครับ สามสิบห้า บวก สาม เป็น สามสิบแปด ใส่ แปด ครับ
อ่ะใส่แปดนะครับ แปดเสร็จแล้ว แปดบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับเป็นสิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้เลขวิ่งแปดห้าศูนย์นะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดครับ นี่ครับเลขห้ากับเลขศูนย์ครับมา สองตัวเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าเนาะเข้ามาจริงๆมาเข้ามาสองตัวบนเลยครับศูนย์ห้า นะครับเข้ามาหลักสิบกับหลักหน่วยครับ หนึ่ง <coughs> หนึ่งมีนาคมหกห้าครับศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกเก้าอ่าศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ บวกด้วยหก สามสิบแปดบวกด้วยแปดครับ บวกด้วย ศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ครับบวกด้วยสามเข้าไปครับ บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหกครับ บวกด้วยสองครับ บวกด้วยสามครับ บวกด้วยเก้าครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ช่วยผมกดเครื่องคิดเลขนะ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับสามสิบเอ็ดไหม เท่ากันไหม สามสิบเอ็ดบวกสามครับเป็นสามสิบสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกเจ็ดเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกครับ ได้สี่หนึ่งหกครับ อันนี้เป็นวิ่งบนนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับโดยส่วนนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขสถิติทั้งหมด สามสิบสองงวดติดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ